สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นอ่อมปลาหลาดจ้า มื้อนี้อ่อมปลาหลาด มีอ่อมเอี่ยนจ้า มีครบหลายอย่างเลยปลา มีปลาหลาด มีเอี่ยนจ้า ล้างแบบเรียบร้อยจ้า ซอยเรียบร้อยแล้ว ผักก็สิมีเป็นตะไคร้ มะเขือจ้า โอ้ย ตะไคร้ใส่ละมีบัว เป็นมะแข้ง มะเขือจ้า แล้วก็ผักใส่ แล้วก็เป็นลูกโดดจ้า พริก แล้วก็ใบอีเลิศใส่ แล้วก็ผักหอม นี่คือเครื่องตำพริกจ้า ก็มีพริกกับข้าวเบียร์ เตรียมตำเลยจ้า นี่มีตะไคร้พร้อมจ้า แม่เพิ่งเอามาเสริม อันหนึ่งทุบ อันหนึ่งซอยเรียบร้อยจ้า มาตำใส่กันเลย
ตำบักพริกกับข้าวเบียร์กัน
จ้า ตำพริกข้าวเบียร์แล้วก็ใส่ตะไคร้เลยจ้า เมนูสิก็เมนูง่ายๆจ้า กินข้าวเที่ยง เฮ้ย กินข้าวเที่ยงว่าซั่น ข้าวเช้า
จ้ะ
มุกตลกนี่ <laughs> บอกบ่เลย
รับรองแซ่บจ้า หวานนี่กินของหวานมื้อนี้
ของคาวจ้ะ
จ้า
ที่จริงคาวมาก่อนหวานได้มี แต่ว่าคาวมาหลังกะบ่เป็นหยังจ้ะ มีกล้วยอยู่มายิด
จ้า
กินกล้วยกับได้อยู่
เอ้า ดังดีแท้
จ้า ต่อไปก็เอาข้าวเบียร์ใส่เลย ข้าวเบียร์ว่าซั่น <laughs> ตะไคร้จ้า ใส่เลยบัดทีนี้
ว่าอยู่ข้าวเบียร์คือใส่แล้ว
ข้าวเบียร์ตำใส่พริกแต่แรกได้มีแม่ เบอร์เบอร์มื้อนี้สมองมันเบลอ
มันเศร้าโพดบ่ลูก
อาจจะแม่นสมองบ่แล่นว่ามีจ้า ก็ตำให้มันมุนๆจักหน่อยก็ใส่หม้อจ้า จ้า หลังจากเอาข้าวเบียร์เข้ามา แล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้ที่ตำใส่กันแล้วก็มาปรุงจ้า มาคั่วแม่ยินแม่
คั่ว
แต่ว่าขั้นตอนเป็นขั้นตอนปรุงจ้า ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ข้นๆนัวๆเลย
คั่วแป๊บหนึ่งก่อนจ้า มันจั่งบ่คาว
จ้า ให้เบิ่งใกล้ๆ โอ้ย ควันนะมีแม่ เอาแม่ แม่ใส่เอี่ยนก่อนเลยบ่แม่
จ้า ใส่ขั่วเลยจ้า
เอาคือว่าใส่ แม่ใส่ปลาสุกเย็นบ่นี่
ฮะ
โอ้ ใส่นำกันหมดเลยตัวนี้
ใส่เบิดเลย
โอ้ย ควันเฮ้ยแม่
ที่มาถ่ายทางพี่ลูก
จ้า โอเค ไข่ทางหน่อยทางนี้ ในนางผีทางเดียวจ้ะ เพราะว่าตอนแรกควันมาทางนี้จ้ะ อีแม่เลยปัดปัดปัดไปมาทางพุ่นเซ้ย อย่าตามมาได้ควันจ้ะ ใส่ผงชูรสด้วยแม่
ใส่ไปเลยก็ได้ บ่พอจังใดก็ต้องใส่อีกทีหนึ่ง
บ่เติมน้ำไหมว่ามันสุกก่อนเติม
ให้มันพอลวกๆก่อนจ้ะ
จ้ะ โอเค จ้า แล้วไปกะใส่ตะไคร้เลย แล้วรู้สึกว่ามีแม่แต่ว่ายังบ่สุกบ่นี่
จ้า บ่ทันสุกอยู่จ้า แต่น้ำมันแห้งแล้วสิได้หยอดน้ำจ้า
เราต้องเฮ็ดแบบว่าให้มันแบบว่าแฮมๆจักหน่อยก็ได้มีแม่ มันสิคาวจ้า ใส่น้ำเลย ใส่ลงไปเลย
รอให้มันน้ำเดือดอีกที
เมนูนี้เมนูอีสานดีๆจ้า แซ่บๆเลยเมนูนี้ ปลาหลาดบ่มี
จ้า
กับเอี่ยนจ้า อันนี้มากเลยนี่มีดแม่
ซื้อเอาจ้า มันมีเท่านี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า เอาเป็นหยังได้เฮ็ดคลิปหนึ่งคือเก่าจ้า จ้า กินยามเช้า
แซ่บๆจ้า อิ่มคือเก่า ใส่ผักหลาย
ๆ จ้า ก็รอให้มันเดือดๆ มันมีแม่ เอาผักใส่ จ้า จ้า ต่อไปก็เอาผักลงเลย บัดทีนี้ก็เป็นพวกพริก มะเขือจ้า อีแม่ว่าเป็นแช่น้ำเกลือเรียบร้อย มันจั่งมะเขือบ่ดำบ่ช้ำจ้า
เอามะเขือลง
ใส่ลงไปเลย มีมะเขือ มะเขือพวงจ้า มะแข้ง แล้วก็พริกหน่วยลูกโดดจ้า ใส่ลงไปเลย
บ่มักหลายก็บ่ต้องใส่หลายจ้า แม่มักแม่ก็เลยใส่หลาย
จ้า แล้วก็รอซุมผักอันนั้นมันแม่ จ้า ว่าใส่พร้อมกันแล้วแม่
เดี๋ยวมะเขือสุกก่อนลูก
บ่ต้องสุกคักละมะเขือ สุกหลายก็บ่แซ่บ
จ้า
จ้า ก็รอให้
ปิดไว้อีกรอบ
มันจักหน่อย ยังเอาผักสุดท้ายมาใส่ ผักสุดท้ายมันเป็นผักใส่บ่มีอะมันขมเนาะ
จ้าแม่เอามาใส่เบิ่งก่อน
ตัวเล็กใส่แบบว่าใส่ปุ๊บคือกินเลยจ้า เพราะว่ามันขม บ่อยากต้มโดน
ใส่คราวเดียวจ้า
จ้า จ้ามะเขือก็ใกล้สิสุกเรียบร้อยแล้ว คือว่าเต็มที่ที่เนยแบบมักๆ ล่ะจ้า
จ้า
ต่อไปก็ใส่ผักเลย ใส่ผักหอมผักบัวลงใส่ก่อนหมู่เลย แล้วก็ผักอีเลิศ ผักใส่จ้า ใส่สุดท้าย อันนี้มันขมจ้า ต้องแป๊บเดียว เอาขึ้นเลยว่ามีจังหน่อย
เราบ่ได้ใส่หลายจ้า ก็พอดีแซ่บ
ๆ มันผักบกลงจังหน่อยจ้า มันเข้าได้จังหน่อย โอ้ย ควรเห็นไหมจ้า ต่อไปผักอีตู่จ้า ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยบ่มี
จ้า
จ้า ไม่ก็สิไปกินกันเลยจ้า บัดที่นี่ จ้า ก็มากินนำกันเลยจ้า บัดที่นี่
อ่อมปลาหลาด เอาฟัง ฟังบัดดีก่อน
อ้ายก็มากินนำจ้า บัดนี้มีคนถามหาหลายว่าอ้ายไปไสว่าซั่น ก็บ่ออกกล้องนำว่าซั่น
เอาดิ
ใช่อยู่บ่
ถ่าย ถ่าย เห็นเบิดอยู่
บัดดีด้วย บัดดีด้วย
สวัสดีครับผม
จ้า
โอ้ พริกหลอเด่น
คนถามหาหลายสิ
แม่น คนถามหาช่องหลาย อ้ายไปไสว่าซั่น เซาเฮ็ดละบ่ว่าซั่น
เราเบิ่งเอาครับผม เจ้า ส่วนหลายสิเป็นเอฟซีดี
กินไหมลูก
ท่านเจ้าสิฮู้อยู่ครับ ทางเพิ่นว่าติดคุก
ออกไปว่าซั่น คอมเมนต์ว่า
หาข้อหามันได้อยู่ครับ
แซ่บเลย
เมื่อมานั่งเขากลางเลยอยู่
ยากไหม มันอึดอัดเลย อยากจะกินนำกันเลยบัดที่นี่ กินต่อ
นี่ฟัง
นี่นะผมว่าพี่ไม่ต้องสต็อป
แม่ปิ้งเอานั่นห่อนๆอยู่ ออกมันเครื่อง
กินนำกันจ้า บัดที่นี่แม่ก็มากินนำ อ้ายเพิ่นนั่งเทิงจ้า
รู้สึกว่าไอ้แทนที่จะให้แม่นั่งเทิงนะ ฝนมันสิตัดฤดูเนาะแม่เนาะ มันขึ้นฟ้าฮ้องบึ้มๆ
พริกสวนเขาเล่นนะ
มันดีๆสิดอก มีเสียงพิณเสียงแคนจักหน่อยครับผม เปิด
ฟังชิม ฟัง โอ้ เมื่อว่าจะปรุงสักที
ใส่มะเขือกันเลย
แซ่บเนาะ
ส่วนมากผักบ่ได้ซื้อแล้วจ้ะ ผักบางเนยคือเก็บเอาจ้ะ งามเลย อุ้ย แม่ฝนตกใส่แม่งามๆเลย ผักเขา
นี่แม่เด็ดมันอยู่ลูกโดดพริกนะ เบิ่งบ่ออก ว่าอันใดแก่อันใดอ่อนเลยนี่ ดวงดีก็ถึงน้อยอ่อนครับผม ถึงนู้นนี่ อื้อหือ
เอา กินเลย
ฟังเบิ่งค่ะ
เนื้อเผ็ดได้นี่
เบิ่งมันจะดูสิเผ็ดเนาะดิ กิน
มันก็จะกินกับปิ้งหมูยอพร้อมจ้า แม่เพิ่นซื้อมาให้น้องฟางกินนำว่าซั่น
มัก
วางกินเลยคือผู้ใหญ่แล้วฟัง
เนาะ
โอ้ น้ำผมหน่อยว่าไก่
วางกินไม่ปรุงเลย
มันถือได้เอียนได้มีอีกนะ มีรสประหลาดแม่งมาเย็นเลย
พริกไปสองหน่วยนะ จืดเลย
มันอยู่ที่อะไรแม่
27
มันหกมันเผ็ด
27 27
สุดยอดเลย
เผ็ดบักพริกมากินเลยก่อน
เราบ่กล้ากินบักพริกแม่ยามนี่ ย้านย่างท้องมันแสบนะ
มันคำยังไงเลยลูก
เช้า
นะแล้วเห็นคลิปไปคลิปดู
ปิ้งเอาจ้าหอม
บ่ทอดไม่ดี
นี่ปรุงมาให้ที่ร้านแม่บ้านถือที่ดิน ตรงนั้น
กินรส
นี่จ้าลูกโดดได้ไงเลย
แม่กินข้าวบ่แซ่บเนี่ย กินตามอัธยาศัย กินข้าวจั่งแซ่บ กินหยังกะอย่าครับ มันบ่ได้กินตามฟีลตามอัธยาศัยจั่งซี้ บ่ได้อรรถรสปานใดครับผม
วางก็เบิ่งครับ มันค่อยเผ็ดบ่ เอาบ่
อื้อหือ
กินมะเขือลูก
อื้อหือ เผ็ด
ฟางสดโซ่กันนะลูก ฟางสดผักโซ่กันนะ
มันหวานดังเลยว่าพริกงาม
พริกน้ำหมอกเนาะ มันแรง
ร้อยมีแม่ มีขาพริกร้อยอยู่
เนื้อหวานมันก็บ่เผ็ดปานใด
ว่ามันค่อยเดี๋ยวจะเบิดหม้อ เบิดถ้วยแล้วแบบ
ยังอยู่
ยังอยู่ ตามให้
กินเบิดก่อนลูก มันเย็นก่อน เอ้า ไม่เย็นกัน ว่ามันตื่นนอนบ่เย็น ให้
คุณแม่ อยากนอน ไข่ปลาแม่
มันเผ็ดจะมากินอันนี้
เอี้ยนนะแม่
แม่นเอี้ยนตัวหนึ่ง
ตอนมันไปใส่ดัง
โอ้ พอแล้ว พริกร้อนแม่
จ้ะ
ได้ปลาเต็มดัง
จ้ะ คลิปนี้พอสมควรจ้ะเนี่ย กินคำสุดท้ายจ้ะ ปิดคลิปเลย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากติดตามนำเนาะ ดูแลสุขภาพผม เจอกันคลิปหน้าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องเนยครับผม อาทิกล้องอิหยังกะบ้านละซัมเมอร์ซีเขาปานใดครับผมก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับ เจอกันอีกทีหนึ่งครับผม ผู้ใดก็อยากเห็นก็เข้าไปเบิ่งในช่องของไทยอินดี้ครับผม เดี๋ยวพยายามหาเมนูมาถ่ายลงให้เบิ่งอยู่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย